วันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้เป็นวันสำคัญนะครับ เพราะว่าในประเทศไทยก็จะมีการเลือกตั้งครั้งใหญ่ ส่วนที่ญี่ปุ่นครับก็จะมีการเลือกตั้งที่สำคัญไม่แพ้กัน เพราะจะเป็นการเลือกตั้งที่ตัดสินว่าซานาเอะ ทาคาอิจิ นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นที่ประกาศยุบสภาไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน จะสามารถชนะการเลือกตั้งแล้วกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นอีกครั้งได้หรือเปล่า แล้วการเลือกตั้งครั้งนี้ครับจะเป็นตัวชี้วัดด้วยว่าคนญี่ปุ่นให้การสนับสนุนนโยบายของทาคาอิจิมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะนโยบายเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็นโยบายด้านต่างประเทศ อย่างนโยบายด้านต่างประเทศครับตัวของทาคาอิจิก็มีท่าทีที่ค่อนข้างแข็งกร้าวนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าค่อนข้างท้าทายจีน ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีทั้งคนญี่ปุ่นที่เห็นด้วย และคนญี่ปุ่นที่ไม่เห็นด้วยคนที่เห็นด้วยครับก็อาจจะเป็นคนญี่ปุ่นที่รู้สึกว่าจีนเป็นภัยคุกคามด้านเศรษฐกิจของญี่ปุ่น แล้วก็อาจจะเป็นคนญี่ปุ่นที่มีความเป็นชาตินิยมสูงนะครับที่อาจจะไม่อยากเห็นประเทศอื่นในเอเชียดูโดดเด่นเกินหน้าเกินตาประเทศญี่ปุ่น ซึ่งคนกลุ่มนี้นะครับก็จะให้การสนับสนุนทาคาอิจิ ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับกับท่าทีของทาคาอิจิที่ดูท้าทายประเทศจีนนะครับก็อาจจะมองว่ามันเป็นการยั่วยุจีนที่อาจจะทำให้มีความเสี่ยงนะครับเกิดการปะทะกันหรือว่าเกิดการสู้รบกันได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่คนญี่ปุ่นที่เขารักสันติภาพนะครับเขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้นโดยคนกลุ่มนี้ก็มองว่าญี่ปุ่นเคยมีบทเรียนมาแล้วจากสงครามโลกครั้งที่2ว่าความเป็นชาตินิยมสูงนะครับหรือที่ใครบางคนอาจจะเรียกว่าการคลั่งชาติท้ายที่สุดแล้วมันสามารถทำลายประเทศของตัวเองได้อย่างไรบ้าง คนกลุ่มนี้เขาก็อยากให้ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่รักสันติเป็นประเทศที่ส่งเสริมสันติภาพมากกว่า แล้วก็ยังมีกลุ่มคนที่เขาทำธุรกิจด้านการท่องเที่ยวนะครับเขาก็ไม่อยากจะให้จีนกับญี่ปุ่นนั้นมีความขัดแย้งหรือว่ามีเรื่องกันโดยที่ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ามันก็ส่งผลกระทบด้านการท่องเที่ยวเพราะนับตั้งแต่ที่จีนกับญี่ปุ่นมีปัญหากันตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาญี่ปุ่นนั้นหายไปหลายแสนคนนะครับก็ทำให้ญี่ปุ่นสูญเสียรายได้จากตรงนี้ไปเป็นจำนวนเงินมหาศาลเหมือนกัน ทีนี้หากเราดูผลสำรวจคะแนนนิยมก่อนการเลือกตั้งนะครับก็จะพบว่าพรรค LDP ของซานาเอะ ทาคาอิจินั้นมีความนิยมเพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็อาจจะได้ที่นั่งในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับที่นั่งในสภาเพิ่มมากขึ้นจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับเรียกได้ว่าอาจจะชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ก็ได้ โดยผลสำรวจของอาซาฮีนะครับที่เผยแพร่เมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่าพรรค LDP ของทาคาอิจิน่าจะได้จำนวนสสเกิน 233 คนนะครับซึ่งเป็นเสียงข้างมากในสภานะครับเพราะว่าสภาผู้แทนราษฎรของญี่ปุ่นมีจำนวนที่นั่งอยู่ทั้งหมด 465 ที่นั่งนะครับ ถ้าหากว่าพรรค LDP ได้ไป 233 ที่นั่งนะครับ ก็จะถือว่าเกินครึ่งหนึ่งนะครับ หากเทียบกับจำนวนที่นั่งที่พรรค LDP มีอยู่ในตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 198 ที่นั่ง ก็จะถือว่าได้ที่นั่งเพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวนมาก แล้วถ้าหากว่าพรรค LDP ร่วมรัฐบาลกับพรรคนวัตกรรมญี่ปุ่นหรือว่าพรรคอีชินนะครับ ซึ่งก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลก่อนที่จะมีการยุบสภานะครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าพรรคแนวร่วมรัฐบาลของทาคาอิจินะครับจะมีจำนวนสสเกิน 300 คน นักวิเคราะห์ก็มองว่าสาเหตุที่ทำให้พรรค LDP น่าจะชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ แล้วก็ได้จำนวนที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เป็นเพราะว่านโยบายของทาคาอิจินั้นสามารถชนะใจได้ทั้งกลุ่มคนรุ่นเก่า แล้วก็กลุ่มคนรุ่นใหม่ คือกลุ่มคนรุ่นเก่านะครับที่มีความเป็นชาตินิยม หรือว่าเป็นกลุ่มคนที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมค่อนข้างสูงนะครับ เขาก็ชื่นชอบท่าทีของทาคาอิจินะครับที่มีจุดยืนที่แข็งกร้าวต่อประเทศจีน แล้วก็มีนโยบายที่เอาจริงเอาจังนะครับกับการปราบปราม ชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ในญี่ปุ่น แล้วก็ทำงานอยู่ในญี่ปุ่นแบบผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่รัฐบาลก่อนๆของญี่ปุ่นค่อนข้างละเลย แต่ว่าทาคาอิจิก็มีแผนที่จะจัดการกับเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ ที่อาจจะทำให้เธอถูกมองว่าเป็น นักการเมืองฝ่ายขวาสุดโต่งหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วทาคาอิจิก็เป็นนักการเมืองฝ่ายขวาสุดโต่งจริงๆนะครับ เธอไม่เคยปกปิดเรื่องนี้นะครับ เธอค่อนข้างแสดงออกมาตลอดว่า เธอนั้นเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยม แล้วก็เป็นฝ่ายขวานะครับ เพียงแต่ว่าความที่เธอเป็นนักการเมืองผู้หญิงนะครับ แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนแรกของญี่ปุ่นด้วย ก็เลยทำให้จุดยืนฝ่ายขวาของเธอนั้นมันดูซอฟต์ลงมานะครับ ถ้าหากว่าเป็นนักการเมืองที่เป็นผู้ชายนะครับ ก็อาจจะถูกโจมตีเรื่องนี้ได้ว่าเป็นฝ่ายขวาสุดโต่ง ในส่วนของคนรุ่นใหม่นะครับ ก็พบว่าให้การสนับสนุนตัวของทาคาอิจิไม่น้อยนะครับ โดยผลสำรวจของหนังสือพิมพ์ซังเคอินะครับ ก็ได้ทำแบบสอบถาม พบว่าคนญี่ปุ่นที่มีอายุระหว่าง 18 ถึง 29 ปีครับ สนับสนุนการทำงานของเธอมากถึง 92% ซึ่งสาเหตุที่คนรุ่นใหม่ของญี่ปุ่นจำนวนมากสนับสนุนเธอนะครับ ก็เป็นเรื่องของนโยบายด้านเศรษฐกิจครับ เนื่องจากหนุ่มสาวในญี่ปุ่นตอนนี้ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจในญี่ปุ่นรุนแรงมากๆนะครับ เป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น ปัญหาคนตกงานนะครับ ปัญหาค่าเงินเยนตกต่ำ แล้วก็คนหนุ่มสาวในญี่ปุ่นที่มีงานทำนะครับ ยังต้องจ่ายภาษีในอัตราที่สูงลิ่ว เพื่อนำเงินภาษีตรงนี้นะครับ มาดูแลผู้สูงอายุนะครับ ที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้นในญี่ปุ่น ตรงนี้ก็เลยทำให้นโยบายเรื่องการผ่อนคลายภาษีของทาคาอิจิ ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มคนรุ่นใหม่ แล้วเธอยังมีนโยบายการคลังแบบขยายตัวด้วย มีการยกเว้นภาษีรายได้ การลดภาษีน้ำมัน การให้เงินอุดหนุนเพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภค แล้วก็การจัดสรรเงินทุนนะครับ ให้กับโครงการความช่วยเหลือด้านอาหาร ตรงนี้นะครับก็ทำให้ประชาชนมองว่ามันจะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระเรื่องค่าใช้จ่ายของคนญี่ปุ่นได้ค่อนข้างมาก โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับที่ตอนนี้ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้อย่างเร่งด่วน เพราะว่าตอนนี้คนหนุ่มสาวในญี่ปุ่นเขาบอกนะครับว่าแค่การใช้ชีวิตประจำวันนะครับให้ผ่านไปแต่ละวันผ่านไปแต่ละเดือนเนี่ยมันก็ยากลำบากมากๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าเดินทาง ค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟนะครับ เงินเดือนที่ได้มาในแต่ละเดือนนะครับ หรือว่ารายได้ตรงนี้เนี่ยเอามาจ่ายเงินตรงนี้มันก็แทบจะหมดแล้วทำให้คนรุ่นใหม่นะครับ แทบจะไม่ต้องคิดเลย เรื่องที่จะสร้างอนาคต เรื่องที่จะเก็บเงินซื้อบ้าน เรื่องที่จะเก็บเงินสร้างครอบครัวแต่งงานหรือว่ามีลูก เขาก็เลยค่อนข้างสนับสนุนนโยบายของทาคาอิจินะครับ ที่จะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้นะครับ ทำให้นโยบายของทาคาอิจินั้นถูกมองว่าตอบโจทย์ ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายของคนญี่ปุ่นได้ อย่างไรก็ตามครับ ผลการเลือกตั้ง ของญี่ปุ่นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เราก็ต้องติดตามดูนะครับว่าทาคาอิจินั้นจะสามารถเอาชนะการเลือกตั้ง แล้วก็ได้จำนวนสสมาทั้งหมดกี่ที่นั่งนะครับ จะสามารถ ได้รับชัยชนะแบบแลนด์สไลด์ตามที่สื่อมีการทำแบบสอบถามมาหรือเปล่านะครับ แล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้ยังถือว่าเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญของเธอด้วย เพราะเธอก็ประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าถ้าหากว่าเธอไม่สามารถครองเสียงข้างมาก หลังจากการเลือกตั้งได้ เธอก็พร้อมที่จะลาออกจากตำแหน่งในทันทีครับ